ห้องใหญ่ 41 ตารางเมตร มองเห็นตั้งแต่อยู่บนรถไฟฟ้าเลย
เห็นตึกส้มๆนั่นไหมเดี๋ยวจะพาไปดูเดินไปจากสถานีรถไฟฟ้าแยกลำสาลีก็ถึงเลย ที่นี่คือคอนโดสุขาภิบาล 3 แมนชั่น อยู่ในซอยรามคำแหง 58/3 แค่นี้เอง
เข้ามาข้างในคือกว้างมาก เพราะว่าห้องนี้กว้างถึง 41 ตารางเมตร แต่ห้องเนี้ยถูกจัดสัดส่วนแบบฟังก์ชันมากๆ เพราะว่ามี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องนั่งเล่น เริ่มจากโซนห้องนั่งเล่นเลย มีโซฟาตัวใหญ่และโต๊ะกลาง มาพร้อมชั้นวางทีวีและตู้เก็บของ ไม่ได้ลดสเปคเฟอร์นิเจอร์เลยนะ ยังใช้ของดีมีคุณภาพเหมือนเดิมจาก SB Design Square และ Concept Furniture ได้เฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้อง ทุกฟังก์ชันมีโต๊ะอเนกประสงค์และโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบใจเลย
แล้วไอ้ตึกที่มันโคตรวินเทจเนี่ยแหละ ข้อดีเลยนะ คือระเบียงกว้างมาก สามารถมีพื้นที่ทำอาหารแบบนี้เลย นอกจากนี้นะ ยังมีพื้นที่สำหรับตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ตากผ้าได้อีกด้วย เนี่ย มีช่องสำหรับปลูกต้นไม้ด้วยนะ
ปลอดภัยมีรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมง และกล้อง CCTV ตลอดทั้งทางเดินเลย ที่จอดรถก็มีใต้อาคารไม่ต้องกลัวร้อนเลย
นี่ไม่ต้องกลัวผ่อนแพง เพราะว่าที่เนี่ยผ่อนเพียงเดือนละ 5 ใบเทา จะกู้คนเดียวหรือว่ากู้ร่วมก็สบาย
นอกจากนี้เรายังมีบริการปรึกษาสินเชื่อฟรีทุกขั้นตอน ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องนี้แล้วทักหาเราเพจ Condostory ได้เลยนะ